หลวงพ่อโตท่านเป็นสมเด็จแต่ความจริงหลวงพ่อโตจริงๆนะท่านเป็นลูกรอหนึ่ง จริงๆไม่เชื่อไปถามรอหนึ่งดู ที่สะพานพุทธที่เคยถามว่าท่านแล้วนะท่านยอมรับ นิ่งๆรับโดยการดุลยภาพแบบพระพุทธเจ้าไว้ล่ะ พระเจ้าแต่ใครเขาจะมนท่านเฉยถ้าเฉยแสดงว่ารับ คือว่าเรื่องมันอย่างนี้ สมัยนั้นพระเจ้าตากสินยกทัพไปทางด้านทิศตะวันตกใช่ไหมกับทิศเหนือ ก็ไปสังเกตทัพพม่าจะเข้ามา รอหนึ่งก็มาวางแนวทหารไว้ อีกวันหนึ่งก็เอาไปตรวจแนวทหาร พอไปตรวจแนวทหารก็ไปเจอกระท่อมกระท่อมหนึ่ง ให้ตังค์ให้หนีโยมให้ตังค์เอามาท่าน นึกว่าลูกหนี
อย่างนี้ดีกว่าเดินไปดีกว่า จะเดิน
ก็แบบไม่ได้เรียอะไรเนี่ย เดินไปเลย ใครเขาจะได้ฟังสบายๆคือว่า ท่านก็ไปดูทหาร ไปตรวจแนว ก็กลับมาก็ย่องย่องไว้เจอกระท่อมกระท่อมหนึ่งอยู่กลางนา แต่ปรากฏพระราชบิดาและพ่อแม่ เขาสาวไม่อยู่รูปร่างหน้าตาดี ก็ย่องไปตุ้งติงตุ้งติงตุ้งติงใช่ไหม น่ ก็เป็นว่าเป็นที่พอใจกันพ่อแม่เข้ามาเขาเห็นว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ ก็เลยยกลูกสาวให้ เมื่อขณะที่ขัดตาทัพกันอยู่ที่นั่นครับปรากฏว่าคงไม่นานนักนะก็เป็นปีนะ เป็นนั้นว่าลูก ก็เกิดพระครรภ์ ตั้งครรภ์ตะโพดขึ้นมา ตอนที่ยกทัพกลับก็เอาผ้าคาดเอวแต่งเต็มยศให้ไว้ ว่าถ้าลูกเกิดมาแล้วก็ส่งลูกเข้ากรุงเทพ เอาผ้าคาดเอวนี่ไปด้วยผ้าคาดเอวเต็มยศใช่ไหม ให้ไปเลยเป็นสัญลักษณ์ นี่เป็นเอาว่าต่อมาภายหลังท่าน เกิดขึ้นมาบทเณรบทอันตรว่าเลยไปก็เข้ากรุงเทพก็เป็นเณร ก็มีผ้าคาดเอวติดเข้าไปก็เขาแต่ว่าเวลานั้นรอหนึ่งสวรรคตแล้ว
ตอนเข้ามา
พ่อตายไปแล้ว แล้วว่ามันเณรอยู่พอแสดงผ้าคาดเอวเขาก็รู้เลย ว่าเป็นลูกเราหนึ่งแต่ใครก็ไม่รับว่าเป็นเจ้าใช่ไหม แต่ว่าเจ้าเอาไปเลี้ยง เขาไม่รับว่าเป็นเจ้าแต่เจ้าสงเคราะห์เพราะมันรับไม่ได้มันไม่เป็นผลชัดใช่ไหม ก็ต่อมาก็บวชพระกับเรียนจบพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกแตกฉานมาไม่จบอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานที คือจบพระไตรปิฎกอย่างเดียวมันยังโง่บัดซบอยู่คนน่ะ เสือกระดาษ แต่ว่าไม่จบพระไตรปิฎกอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานแตกฉานมากเวลานั้นรอสี่ก็บวช ก็โต้กันกับรอสี่ที่ชอบฉันรอสี่ก็ทราบว่าเป็นเจ้า จึงว่าถือเป็นกันเอง ต่อมาเมื่อรอสี่บวชแล้วก็สึกออกมาเป็นกษัตริย์รอสี่ก็ตั้งให้หลวงพ่อโต เป็นพระราชาณชั้นสามัญ และนิมนต์เข้ามาเทศในวังเรื่อยๆ เทศไปเทศมาก็ผลสุดชอบใจก็ตั้งเป็นพระราชานะเลื่อนเป็นชั้นเทพไปเลย ก็สิใช่ เลื่อนเป็นเทศหน่อยเดียวไม่ช้าก็เลื่อนเป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โต โตไม่ใช่เล็ก ก็มีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆกับเราสี่ ก็คอกันนี่ก็ตั้งแต่เป็นพระนี่นะ เอาไปเทศในวังวิเขาหนึ่งเทศยังไงก็ไม่รู้ไปเทศเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของไอ้คนสมัยก่อน ไอ้คนสมัยพระพุทธเจ้าสมัยโน้นนะ เอาไอ้พี่เอาน้องเป็นเมียจะเรียกว่าไปว่ามาเนี่ยนะ เกิดขึ้นมาก็ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันไอ้พี่ชายก็เอาน้องมาเป็นเมีย ไอ้ไปมามันก็หล่นมันก็ลามมาถึงก็ไอ้กษัตริย์ สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยถึงกรุงเทพรอสี่โกรธ สั่งถอดจากสมเด็จ อันนี้สั่งถอดเลย ถอดจะเนี่ยถอดก็ไม่เป็นไร ถอดยังไม่พอขับออกนอกประเทศอีก ห้ามอยู่ในขอบขัณฑสีมาไปไง ถ้าเป็นอย่างคุณ ราชพรหมยานก็ตายหาไปแล้วนะ ไม่รู้จะไปที่ไหนมา ท่านก็ลุกมาขับก็ไป ว่าบ้านเขาไม่อยู่เราก็ไม่ต้องอยู่อยู่บ้านของเรา นะโอ้ยเบ่ง ไม่ใช่ย่อท้อเถียงกัน คอดังคอแดงโกรธกันแล้วเนี่ย โกรธกันแล้วมาไล่เขาไป ไปนอนในโบสถ์วัดพระแก้ว ถ้าเป็นฉันก็แงแก่ไปแล้ว เจ็ดไม่มีทางไปไหน พระเจ้าอยู่หัวสั่งให้เจ้าพนักงานไปไล่จากวัดพระแก้ว ท่านบอกเฮ้ย นี่มาที่วัดไว้ไม่ใช่ที่เจ้าอยู่หัว นี่ ที่หัวไม่มีสิทธิ์ในที่วัดวะเอาที่เขาสงฆ์เอาที่ไม่ได้ เพราะนอนนั้นถึงบ่ายปวดถึงขี้ถึงเยี่ยวของเราไม่รู้ ถ้าปวดถึงขี้กันนั่งก็ต้องเยี่ยวในนั้นนะ พอถึงตอนบ่ายๆที่หัวก็สั่งเจ้าหน้าที่ไป ก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน อนุญาตให้หัวโตเข้าขอบขัณฑสีมาได้ ก็ออกจากพระบทขึ้นแก้ว เดินท่อมท่อมท่อมมาที่ท่าที่ท่าพระจันทร์ไหม จะข้ามฟาก เย่หัวก็สั่งให้พนักงานเอาพัดสมเด็จมาถวาย ถามทำไม บอกเย่หัวสั่งพัดสมเด็จถวายบอกเฮ้ยไม่ได้รับไม่ได้ ไอ้หาใครเขาตั้งสมเด็จกลางถนนวะ มีหรือว่าตั้งสมเด็จกลางถนนหนทางแม้ไป ปีหัวมึงไม่ใช่เรื่อง มีอย่างนี้ใช่ไหมอะไรดูถูกกันด้วยวะ ตำแหน่งสมเด็จตำแหน่งเล็กน้อยเหรอ เจ้าหน้าที่ก็กลับท่านก็เดินข้ามฟากมาเจรจ้าง เลยจ้างมาแจวไม่ทันใจลุงแจวจ้างเองครับ กูเลิกเป็นสมเด็จไม่ทำอะไรก็ได้วะ เวลานี้ไม่ใช่สมเด็จนะเว้ยไอ้คนแจวไม่ต้องแจวไม่ต้องแจวเองแจวไม่ทันใจก็แจวเอง
เอาเองเลยนะ
แจวเลยจ้างข้ามฟาก ต่อมาสมเด็จ ก็ต้องเสียของใหม่ดิ ถึงวันเวลาก็ในมนต์เข้าไปในวังตั้งสมเด็จต้องเสียพัด ต้องถวายพัดถวายผ้ากายถวายตั้งแต่ใหม่ เสียท่าพระ ในต่อมาขอเล่าเรื่องที่มันไม่จบแล้วเรื่องสมเด็จนี้ตายหมดคนนี้ฉันวันนี้ฉันไม่จบเรื่องนี้นะ
พอเรื่อง
ก็ขอสรุปขั้นสุดท้าย วันหนึ่ง พระชายาเมีย โอ้ชาวบ้านเขาเรียกเมียเมียเมียดันเสือกเรื่องชายาไปไหน เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวปัจจุบันเนี่ยบอกสมเด็จพระราชินีก็คือเมียเนี่ย เคยคุยกันนะ เคยคุยก็คือเมีย ท่านเล่าเรื่องพระราชินีพระเด็จพระราชินีเขาปวดหัว ราชินีก็คือเมียเนี่ย
มีอารมณ์
คุยสองคนไปคนละเรื่องเดียวไปคนละเรื่องกับที่คุณเห็น ไอ้ตอนหนึ่งเมียกำลังท้องแก่ หมอก็จะออกวันนั้นก็ไปวันพอดีวันพระที่สมเด็จโตจะไปเทศ รอสี่ท่านก็หนักใจว่าลูกมันจะออกมาจะเป็นยังไงบ้างไม่เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างใช่ไหม คือคิดก็บอกสมเด็จโตบ่อยทราบว่าวันนี้เมียจะออกลูก เมียจะออกลูกก็ขอให้เทศน้อยๆหน่อยนะให้สบายสบายใจ ให้สมเด็จโตท่านก็เทศเรื่อยไปเทศเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวโมโหระทึกมันก็ขึ้นนี่ ลูกออกโมโหทุกข์ก็ขึ้นใช่ไหม ซึ่งตั้งโครงคลานแล้วก็เพลงไทยก็ขึ้น พอรอสี่ก็นั่งกระสับกระส่ายอยากจะรู้ว่าแม่มันเป็นยังไงลูกเป็นยังไงใช่ไหม นี่ พระเดชโตก็เทศเลย ไม่จบก็ลุกไม่ได้ เพราะท่านเป็นพระมาก่อนรอสี่ พระพุทธเจ้าบอกธัมโมครุกาตโพ พระพุทธเจ้าจึงเคารพในพระธรรม ตอนนี้ตัวท่านเองยังไม่เคารพพระธรรมยังไงขนาดเป็นนักปราชญ์มาก่อน ผลสุดก็แต่ก็ต้องเทศเรื่อยไปรอสี่ก็ไม่สบายใจท่านก็เทศเรื่อยไปว่าเชี่ย จนทั้งนานที่สุดนานนะทั้งเศร้าก็คิดใจมันเป็นไงก็ช่างมันก่อนนะวะ มันจะตายหรือไม่ตายถ้ามันจะตายเราก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม ตั้งใจฟังเทศโคโต พอเริ่มจิตเป็นสุข ก็ตัดสินใจเลยนะ ตั้งใจเสร็จสมเด็จโตก็เอวังก็มีด้วยประการนี่ พอจิตเป็นสุขให้ก็ไม่ว่าอะไรเสร็จแล้วก็กลับ